Welcome back to the Channel สองพันยี่สิบหก Honda CR-V รุ่นใหม่ล่าสุดได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย และแน่นอนว่ามันสร้างกระแสความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ รถ SUV อย่างมาก เพราะคราวนี้ Honda มาแบบจัดเต็มทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ และสมรรถนะที่พัฒนาให้เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดใครที่ชอบรถครอบครัวที่มีความหรูความแรง และความประหยัดในคันเดียวบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆ เริ่มจากภาพรวมภายนอกตัวรถมาในสไตล์ที่โฉบเฉี่ยว และดุดันกว่าเดิมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ เรียวยาวเชื่อมกับกระจังหน้าโครเมียมใหม่ ที่ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้คมชัด และลื่นไหลมากขึ้นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ เพิ่มความสปอร์ตและกันชนหน้าหลังปรับใหม่ ให้ดูบึกบึน แต่ยังคงความหรูหราในแบบฉบับของ Honda ส่วนด้านหลังไฟท้ายทรงตัว L แบบใหม่ที่ดูคล้ายรุ่นในตลาดอเมริกาเพิ่มความโดดเด่น เมื่อมองจากด้านหลังโดยรวมแล้วบอกได้เลยว่า Control V สองพันยี่สิบหก ดูทันสมัย และมีความเป็น SUV ระดับพรีเมียมเต็มตัว ภายในห้องโดยสารของรุ่นใหม่นี้ถูกยกระดับ ให้หรูหรากว่าที่เคยเบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูง นั่งสบายพื้นที่โดยสารกว้างขวางทั้งตอนหน้า และตอนหลังแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ สไตล์มินิมอล แต่หรูหรามาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ความคมชัดทุกจังหวะนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิ สาม โซนที่นั่งแถว หลังสามารถพับได้แบบเรียบเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางไกล อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่จัดเต็มเหมือนเคยไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง เตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ปลอดภัย และมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ในส่วนของขุมพลัง Honda ได้พัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ ให้ตอบโจทย์ทั้งความแรง และความประหยัดมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ หนึ่งจุดห้า ลิตร และรุ่นไฮบริด E เอช วี ที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังรวมมากกว่า สองร้อย แรงม้าอัตราเร่งดีขึ้น การตอบสนองคันเร่งนุ่มนวล และยังประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ปรับจูนใหม่ ให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล และยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport รองรับทุกสไตล์การขับขี่ของคนไทย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้เกาะถนนดีขึ้นเข้าโค้งมั่นคง และซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยมการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีมาก จนรู้สึกได้ถึงความเงียบสงบขณะขับบนถนนเมือง หรือทางไกลตัวรถยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเรียลไทม์ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน โดยเฉพาะเวลาขึ้นเขาหรือขับบนพื้นถนนลื่น สำหรับราคาเปิดตัวในประเทศไทย รุ่นเริ่มต้นคาดว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปไฮบริดอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ Honda ให้มาทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัย และความหรูหราในระดับเดียวกับ SUV พรีเมียมจากยุโรป สรุปแล้ว Honda Control V สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้ชื่อ Control V กลับมาน่าสนใจอีกครั้งในตลาด SUV ของไทย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ ที่ลงตัวเทคโนโลยี ล้ำยุคสมรรถนะดีเยี่ยม และระบบความปลอดภัย ที่จัดเต็มใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ครบเครื่องทั้งความสะดวกสบายความหรู และความคุ้มค่ารุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน และถ้าคุณอยากรู้ว่ามันขับจริงแล้วเป็น